สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Democracy X Innovation อีกครั้งครับ วันนี้กับผมภูริพัฒน์ครับ และขวัญข้าวนะครับ กลับมาแล้วแหมมีคนถามหาเยอะเลยนะฮะ
สวัสดีค่ะ ก็ไม่ได้หายไปไหนอะไรยังไงก็ยังอยู่ แต่ก็ให้พี่ๆเพื่อนๆมาผลัดพูดกันบ้างอะไรอย่างงี้บ้าง ช่วยเหลือยามเรายุ่ง
เนี่ยเราก็ต้องมีหลายอารมณ์หลายรสชาติไงใช่ไหมอ่าเราก็ เวลาขวัญข้าวมาก็ต้องเป็นเรื่องที่
อืม
colorful หน่อยนะครับมี ม
แหมีเป็นสีสัน
เป็นสีสัน กับสถานการณ์โลกอะไรเงี้ย <laughs> ซึ่งวันนี้สิ่งที่เป็นสีสันมากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นกีฬาโอลิมปิกใช่ไหมฮะที่เพิ่งเปิดไปเมื่ออาทิตย์ก่อน
<laughs> เย่ ทัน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 ก็โอลิมปิก สองพันยี่สิบ ความจริงมันต้องจัดเมื่อปีที่แล้ว แต่ด้วยสถานการณ์โควิดเนาะ ก็เลยทำให้เอ่อย้ายมาจัดปีนี้ก็คือเพิ่งจัดเมื่อไม่กี่วันนี้มาก่อน ที่ว่าพิธีเปิดโอลิมปิกจัดไปอย่างยิ่งใหญ่ จะใช้คำว่ายิ่งใหญ่ได้ไหม เพราะหลายคนก็บอกว่าเอ้ยมัน อะไรอะน้อยแต่มากสไตล์ของญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ซึ่ง
วัด
ความจริงเนี่ยสไตล์ญี่ปุ่นมูจิมูจิหน่อยอะไรอย่างนี้ เน้นเก็บรายละเอียด
จริงๆก็คือเขาก็พยายามที่จะต้องจัดให้ได้ใช่ไหมเพราะว่าปีที่แล้วจัดไม่ได้เนี่ยคือถ้าถ้าเกิดว่าเราเราเราต้อง
ใช่
พูดพูดกันในแง่ของของเศรษฐกิจแล้วก็ในแง่ของประเทศชาติเนี่ยก็คือการได้จัดโอลิมปิกเนี่ยมันคือการลงทุนกับกับการท่องเที่ยวใช่ไหมลงทุนกับการกีฬาถูกไหม ว่าเวลาสมมุติว่าเราจัดโอลิมปิกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ต้องสร้างสนามให้มันยิ่งใหญ่ใช่ไหม
อืม
แล้วก็จะต้องรองรับนักท่องเที่ยวเข้ามาดูกีฬารองรับ
ใช่ อือฮึ
นักกีฬาแล้วก็ผู้ติดตามของแต่ละประเทศทั่วโลกเนี่ย
ใช่ใช่
เข้ามาอยู่ในประเทศเราแล้วตรงนี้มันจะเป็นการกระตุ้นการบูสต์ เศรษฐกิจในประเทศ
ภาคการท่องเที่ยว
ได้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 เยอะมากนะในในในปีที่ผ่านๆมาอย่างเช่น
อืม
ลอนดอนสองพันสิบสองใช่ไหม เวลาจัดเนี่ยมันก็จะมีเรื่องพวกนี้ซึ่งญี่ปุ่นก็ plan ไว้แล้วว่าจะต้องจัดสองพันยี่สิบให้ได้แต่บังเอิญว่าโควิดเข้าหนักมากเลยก็เลยจัดไม่ได้
อืม โควิด ใช่
แล้ว ก็พอคือคือคือพอจัดไม่ได้เนี่ยพอพอมีออกอาการพูดประมาณว่าจะจัดไม่ได้แล้วเนี่ยก็มีประเทศอื่นเนี่ยรอเสียบอยู่มากมายนะซึ่ง
อืม
ในนั้นก็คืออังกฤษนะลอนดอนก็บอกว่าเราพร้อมเสมอที่จะจัดอะไรเงี้ยญี่ปุ่นก็เลยบอกไม่ได้แล้วยังไงก็ต้องจัดให้ได้ซึ่ง
<chuckles> ยังไงก็ต้องจัด
พอพอพอมันจัดแล้วเนี่ยหนึ่งแล้วนะในเรื่องของความเป็นชาตินิยมก็คือเราจะต้องบูสต์เศรษฐกิจใช่ไหม ซึ่งมันก็บูสต์ไม่ได้แล้วถูกป่ะเพราะว่าถึงแม้ว่าจะจัดได้ก็จริงแต่ก็ไม่ได้มีผู้ชมเข้าไปใช่ไหมฮะก็ต้องจำกัดการเข้าการออกจำกัดนู่นจำกัดนี่เยอะแยะไปหมดเลย
อืม แต่ก็ไม่มีคนมา
ก็คือสรุปว่า จัดแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้รับผล ทางเศรษฐกิจเท่าที่ตั้งเป้าหมายไว้นะ
อย่างที่คาดหวังอืม
แต่อย่างน้อยๆก็คือไม่เสียหน้าได้จัดอะไรเงี้ย
ไม่อยากใช้คำว่าดึงดันทุลัง แต่ว่าเป็น เป็นเขาเรียกอะไรอะ การโต้เถียงกันมา ตั้งแต่ สองพันยี่สิบ
อืม
ที่จัดไม่ได้แล้วว่า เฮ้ย เราจะเอายังไงต่อ จะยังมีโอลิมปิกอยู่ไหม จะทำยังไง อะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเอาตรงๆมันก็มีกระแสของคนในชาติ เอ่อ โดยเฉพาะจำนวนประชากรเยาวรุ่น วัยรุ่นของญี่ปุ่นเองที่ออกมาต่อต้าน มีการเดินขบวน มีเห็นถ้าจะไม่ผิดมีข่าวที่ว่ามีคนนึงไปดับคบเพลิงไอตัวโอลิมปิกด้วยในตอนก่อนพิธีเปิดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยมันก็แสดงให้เห็นถึงกระแสก็ไม่ต้องการที่จะจัดในประชาชนคนญี่ปุ่นเอง แต่ว่าอย่างที่ภูริพัฒน์บอกไปเมื่อกี้ว่ายังไงยังไงมันก็ต้องจัดอยู่ดี
อืม
การจัดโอลิมปิกเนี่ยมันมีผลกระทบในระดับนานาชาติในระดับเวทีโลกมากกว่าที่เราคิดเสียด้วยซ้ำนะ ก็ ความจริงอ่ะมันมีเรื่องนึงที่เพิ่งเกิดขึ้นไปตอนพิธีเปิดน่าจะเอามาเล่าสู่กันฟังนั่นก็คือประเด็นความตึงเครียดและความขัดแย้งระหว่างประเทศอ่ะคือเราจะจำภาพโอลิมปิกว่าเฮ้ยมันคือสันติภาพมันคือกีฬาเยียวยาจิตใจชาวโลกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่คือ
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นในโอลิมปิกเนี่ยมันค่อนข้างมีสนับสนุนหรือสร้างความแตกแยกในระหว่างการดำเนินพิธีเปิดไปซึ่งนั่นก็คือประเด็นข้อพิพาทระหว่างไต้หวันแล้วก็จีนคือเราจะเห็นว่าเนี่ยตอนช่วงพิธีเปิดในช่วง National Parade ที่ว่าแต่ละชาติจะเดินเข้าสนามเนี่ยไต้หวันเนี่ยผู้ประกาศในสนามนะคะแทนที่จะเรียกไต้หวันว่า Chinese Taipei ตามกฎปกติใช่ไหมดันไปใช้คำว่าไต้หวันซึ่งมันเป็นการยอมรับโดย
อ๋อ
คล้ายๆว่ายอมรับว่าเฮ้ยไต้หวันเป็นประเทศนะอะไรอย่างนี้แล้วแถม sequence ในการเดินอะ
อ๋อโอเค อืม
ปกติเขาจะเรียงแถวเข้ามาในสนามตาม alphabet ใช่ไหมตัวอักษร
อืมอืม
ทีเนี้ย ไต้หวันแทนที่จะเดินเข้ามาพร้อมกับจีนอะดันเดินเข้ามาถ้าจะไม่ผิดคือก่อนจีน
อืม มันก่อนจีนได้ยังไงอะครับ
แยกไต้หวันแล้วก็ยกสถานะไต้หวันคือไม่ใช่เป็นเขาใช้อักษรเป็นตัวญี่ปุ่นนะไม่ใช่เป็น
ผมอยาก อ๋อ
alphabet เอ
โอเคโอเค
บีซี นะ
นึกว่าเป็นภาษาอังกฤษเพราะถ้าภาษาอังกฤษต้องเป็นตัวทีก็จะต้องไปอยู่ท้ายๆใช่ไหม
อืมอืม แต่อันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะแต่ว่า
อ๋อมัน อืมอืมอืม
point ก็คือเดินแยกกันอะด้วยความที่ alphabet อักษรของภาษาญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ ตัวชิไชน่ากับ
อ๋อเอานี่งั้น
ที เอ อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าก่อนหน้านี้ในการแข่งขันโอลิมปิกเนี่ยคือไต้หวันกับจีนเขาก็อยู่คนละคนละทีมกันมาโดยตลอด
ไต้หวันส่งทีมของตัวเองไปแต่ว่ามีการพูดคุยกับ ไอ โอ ซี ไอ Olympic Committee เรียบร้อยว่าแบบโอเคเราจะส่งลงแต่ว่าในนามของ Chinese Taipei
อือฮึ
นะ อะไรอย่างนี้ก็คือเป็นการลดทอนการเอ่อความขัดแย้งลงบ้างแต่ว่าไต้หวันก็มีทีมของตัวเองลงไปเหมือนกัน อย่างนี้แต่ว่าก็ยังลงในฐานะที่เป็นหนึ่งใน Chinese
คือพูดง่ายๆเขาเขามีความขัดแย้งกันมาก่อนว่าว่าเขาเป็นประเทศหรือเปล่าใช่ไหมก็คือเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็พยายามที่จะบอกว่าเขาเป็นประเทศใช่ไหมไต้หวันแต่คือจีนก็บอกว่าไม่ใช่อ่าไต้หวันก็ไม่ไม่ได้เป็นประเทศแต่ก็เป็นส่วนหนึ่งของจีนอะไรอย่างเงี้ยแต่ไต้หวันก็พยายาม
ใช่ใช่ ใช่ เป็นส่วนหนึ่งของเขา
พยายามที่จะแบบผลักตัวเองออกมาใช่ไหมแต่พอพอมันเกิด
อืม อืม
เรื่องแบบนี้ขึ้นในเวทีโลกเนี่ยมันมันก็ทำให้เกิดกระแสมากมายและเกิดความเป็นชาติของไต้หวันได้ถูกสร้างขึ้นมาให้มันชัดเจนแบบ official อ่ะถูกไหมเวลาออกทีวีมัน official อ่ะเออว่าว่านี่คือไต้หวันเลยมันไม่ใช่ Chinese Taipei อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม มากกว่าเดิม อืม ใช่ รัสเซียเป็น อาร์ โอ ซี ใช่ไหมเป็น
เออที่ที่เป็นอาร์ โอซี
ทีมของร็อกแทนแต่ว่าอันนั้นน่ะคือด้วยความที่ว่ารัสเซียเนี่ยโดนแบนเนื่องจากว่าใช้ถ้าจะไม่ผิดคือเรื่อง
เออ
การ
Infinity Stone หรือเปล่าฮะ
คัดกรองเอ้ยไม่ใช่สิ
ไม่ใช่ใช่ไหมโอเค
กลับมาก่อนก็คือว่ารัสเซียโดนแบนประมาณจำไม่ได้ว่าปีไหนแต่ว่าประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วของนักกีฬาที่ว่าจะไม่ให้ใช้สารกระตุ้นหรือสารอะไรอย่างเงี้ยแล้วรัสเซียเหมือนว่ามีการจับได้ว่ามีการโกงเกิดขึ้นก็เลยโดนแบนไปเพราะงั้นเนี่ยนักกีฬาทีมจากรัสเซียที่จะเข้าแข่งขันอ่ะต้องเข้าไปในนามแบบ อาร์ โอ ซี แทนเป็นประมาณนั้นไปนะคะแต่ทีเนี้ยกลับมาในประเด็นของญี่ปุ่นกับไต้หวันเนี่ยคือแน่นอนว่าพอญี่ปุ่นเขาบอกว่าเป็นความผิดพลาดในการสื่อสารออกไปอย่างนั้นน่ะประธานาธิบดีเอ่อชาอิงเหวินของไต้หวันเนี่ยก็ออกมาโพสต์แสดงความแบบยินดีเป็นอย่างมากที่แบบญี่ปุ่นเล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องนี้แล้วภูริพัฒน์คุณคิดว่าคุณคิดว่าจีนมีการตอบโต้ยังไง
อืม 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 เขาก็ต้องไม่พอใจอยู่แล้วใช่ไหมเขาก็ต้องบอกว่าเฮ้ยนี่มันคือความผิดพลาดของญี่ปุ่นนะเนี่ยคุณคุณทำอย่างนี้ได้ยังไงใช่ไหมคุณเหมือนเหมือนหักหน้าเขาถูกป่ะอ่าสมมติถ้าถ้าเราพูดพูดพูดกันในในนามของประเทศต่อประเทศใช่ไหมเราก็ต้องบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าไต้หวันพูดออกมาเป็นประเทศลอยๆแบบเนี้ยมันทำให้ความศักดิ์สิทธิ์ของอาณาจักรจีนเนี่ยมันลดลงถูกไหม
ถูกต้อง อืม อืม ใช่ อาณาจักรจีนใช่
อ่า เพราะว่า
แล้วคือความจริงอ่ะมันมีเรื่องที่เปรี้ยวมากกว่านี้อีกนะ
อืม
ในประมาณน่าจะประมาณวันที่สิบสี่สิบห้าสิบหกของเดือนนี้ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือว่าญี่ปุ่นเพิ่งเผยแพร่เอกสารปกขาวหรือเขาเรียกว่าแบบ white paper on defense อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเป็นเอกสารเกี่ยวกับความมั่นคงของญี่ปุ่นซึ่งในเอกสารเนี้ยครั้งแรกเลยมั้งที่ญี่ปุ่นเนี่ยเอ่ยยอมรับถึงปัญหาข้อพิพาทระหว่างจีนและไต้หวันแล้วก็พูดยอมรับว่าไต้หวันเป็นประเทศนะไม่ใช่เป็นส่วนหนึ่งของจีนและแน่นอนว่าจีนก็ตอบโต้อย่างรุนแรงว่าเนี่ยการที่ญี่ปุ่นพูดอย่างนี้เนี่ยมันเป็นไร้ความรับผิดชอบสร้างกระแสปั่นกระแสทำให้เกิดความขัดแย้งภายในอธิปไตยของเขาของจีนเองเนี่ยเพราะงั้นเราเลยเห็นว่าแบบมันเป็นเรื่องที่แบบญี่ปุ่นเริ่มมีท่าทีต่อเรื่องไต้หวันกับจีนอย่างชัดเจนมากขึ้นอย่างที่ไม่เคยแล้วเราก็รู้กันอยู่ว่าจีนแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีความสัมพันธ์ที่มันมีคำเรียกว่าการเมืองเย็นชาแต่ว่าเศรษฐกิจร้อนประมาณอย่างนั้นอยู่
อืม อืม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  อืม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 
ก็เลยเป็นที่น่าจับตาดู
มันก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะว่าก่อนหน้านี้พอถ้ามันมีเรื่องกันมาก่อนแล้วอย่างเงี้ยพอมาถึงเวลาแข่งขันจริงๆมันกลับเกิดแบบนี้ขึ้น พูดกันในแง่ว่าถ้าผมเป็นจีนอย่างเงี้ยนะเปรียบเทียบเงี้ยถ้าถ้าผมเป็นจีนผมก็คงคิดว่ามันตั้งใจ
คือแบบอ่าเนี่ยพอพูดอย่างเงี้ยพูดเรื่องตั้งใจปุ๊บว่ามันก็จะเข้าว่าเฮ้ยมันเริ่มมีความการเมืองการระหว่างประเทศเข้ามาใช่ไหมทีนี้มันก็จะมีคนออกมาเริ่มออกมาโวยวายแล้วว่าเฮ้ยการที่ญี่ปุ่นทำอย่างเงี้ยมันไม่ดีนะคือเขาอาจจะไม่ได้เข้าข้างจีนหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เขาแบบเคลมว่าการที่ญี่ปุ่นออกมาทำอย่างเงี้ยมันทำให้พื้นที่โอลิมปิกเนี่ยมันไม่ศักดิ์สิทธิ์มันทำให้แปดเปื้อนเพราะว่าโอลิมปิกอ่ะมันควรเป็นอะไรที่ไม่ยุ่งเกี่ยวการเมืองควรเป็นแบบ apolitic หรือว่าเป็น neutral ground อะไรอย่างเงี้ยเพราะโอลิมปิกเขาก็จะชูตัวเองว่าแบบเป็นเอ้ยสถานที่ของความเป็นกลางเราจะมาร่วมกันแข่งกีฬาเชิดชูความเป็นโลกร่วมสมัยทุกคนจับมือร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบอ่ะถ้าทำ ทฤษฎีทาง ไอ อาร์ อันนั้นคืออ่ะอาจจะเป็นแนวคิดทางด้าน neoliberal ที่แบบว่าเฮ้ยแต่แต่ละคนมีความสัมพันธ์นั้นดีสานสัมพันธ์แต่ถ้าเกิด realist มองก็คือแบบ อันนั้นคือไร้สาระ พวกกิจกรรมทางโลกอย่างโอลิมปิก World Cup หรือแม้แต่อะไรอะประกวดนางงามอย่างเงี้ยมันคือการเมืองหมดเลยไม่มีทางที่จะไม่เกี่ยวกับการเมืองโอลิมปิกก็เช่นกัน มันตั้งแต่พิธีเปิดตั้งแต่การโอ้โหล็อบบี้เพื่อที่จะเป็น host ของโอลิมปิกอย่างที่เมื่อกี้ภูริพัฒน์ก็ได้บอกตอนต้นว่าญี่ปุ่นยังไงก็ไม่ยอมที่จะปล่อยโอกาสที่จะเป็นเจ้าภาพจัดงานโอลิมปิก คือแบบมันเป็นอะไรที่ล็อบบี้กันมานานแล้วมันก็การเมืองกันตั้งแต่ตั้งแต่ตอนเลือกประธานแล้วถูกต้องไหม
อ่าใช่ใช่มันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะผมว่าคือบางทีคือบางทีเราดูกีฬาเนี่ย ใช่ไหมในเรื่องนั้นเราก็คิดว่ามันเป็นเรื่องของกีฬาแต่แต่การแข่งกีฬาเนี่ยมันโดยเฉพาะในระดับชาติเนี่ยมันเป็นภาพตัวแทนละกันของ ความเป็นชาตินิยมถูกป่ะฮะคือ
ใช่
คือสมมุติว่าเรามีตัวแทนของประเทศเราไปแข่งกีฬาอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเช่นปีก่อนๆเราก็จะเห็นเรื่องของมวยสากลสมัครเล่นเห็นเรื่องยกน้ำหนักอะไรเงี้ยเวลาที่นักกีฬาไทยเราชนะเนี่ยเราก็จะดีใจไปด้วยใช่ไหมทั้งทั้งที่เราไม่เคยรู้จัก นักกีฬาคนนั้นมาก่อนนะว่าเขาเป็นใครอะไรเงี้ย
ทั้งที่เราไม่เคยดูกีฬาเลย
ไม่เคยดูกีฬาแต่แต่พอพอพอเวลาเขาชนะเนี่ยเราก็ดีใจ ถูกไหมอ่าโดยเฉพาะอ่าอย่างที่เราเห็นได้ชัดเจนที่สุดเลยเหตุการณ์ที่มันเพิ่งเกิดขึ้นเนี่ยก็คือน้องอะไรนะคุณเทนนิสใช่ไหมที่ไปชนะได้เหรียญทองโอลิมปิกเหรียญแรก ที่เป็นเป็นเทควันโดของประเทศไทยซึ่งก็โอ้โหดีใจมาก ลุ้นกันทั้งประเทศนะคนที่ไม่เคยสนใจกีฬาก็แชร์กันใน Facebook กันเยอะแยะไปหมดโอ้โหสุดยอดเลยเราเป็นคนไทยคนไทยทำได้แล้วอะไรเงี้ย นะเป็นเหรียญทองประวัติศาสตร์ของประเทศไทยอะไรเงี้ยทั้งที่ ทั้งที่มันมัน มันไอไอตรงเนี้ยนะผมผมคิดว่าถ้าเกิดว่าจะจะชี้หน้าว่าใครเป็นชาตินิยมหรือไม่เป็นชาตินิยมนะมันพิสูจน์กันตรงนี้เลยฮะว่าเวลาที่คุณเห็นนักกีฬาที่เป็นตัวแทนของชาติคุณไปแข่งขันที่ไหนแล้วเขาชนะแล้วคุณดีใจโดยไม่มีเหตุผลเนี่ยแสดงว่าคุณเป็นคนที่ชาตินิยมมากๆเลย คือคือทั้งนั้นที่เราไม่
ใช่ ซึ่งตาม theory อย่างที่อย่างที่ภูริพัฒน์บอกอะชาตินิยม
อืม ถูกไหมมัน
อ๋อชาตินิยมคือมันมันไม่ใช่สถานที่อ่ะมันคือมันคือ concept of belonging ว่าแบบคุณเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนสังคมนี้ที่มีอะไรคล้ายคลึงแล้วก็เหมือนกันถูกไหมคะเพราะงั้นเนี่ย
ใช่ เนี่ย คือโค้ชโค้ชเชโค้ชเชนี่เป็นคนเกาหลีใช่ไหมเกิดที่เกาหลีอะไรเงี้ย
เออ อ๋อใช่ใช่โค้ชเช
แต่ว่าแต่ตอนนี้คือเขาก็ผมว่าโค้ชเชเนี่ยเป็นคนไทยนะ
ค่ะ ของชาติไทย
คือไม่ต้องมีสัญชาติแต่เขาก็เป็นคนไทยแล้วอะเพราะว่าคำว่าชาติมันไม่ได้ต้องการ
ใช่ใช่
สมุดพาสปอร์ตหรือบัตรประชาชนมาบ่งบอกใช่ไหมคำว่าชาติมันคือสำนึกร่วมบางอย่างมันคือมันคือความอินอะ inner ที่เขาเรียกกันมันมันอินอินกับความเป็นชาติไทยแล้วเนี่ยเพราะนั้นโค้ชเชเนี่ยก็คือใจเขาว่าเป็นไทยอ่ะ
ใช่ใช่ ความรู้สึกร่วมอืม
อืมใจเขาเป็นไทยแล้วเพราะฉะนั้นความเป็นไอ
ใช่ใช่
ชาติของเขาเนี่ยเราก็รักโค้ชเชเหมือนกับโอ้โหบางคนโอ้โหเขียนชื่นชมโค้ชเชรักโค้ชเชเรากับว่ารู้จักกับโค้ชเชมานานเงี้ยทั้งทั้งที่ทั้งทั้งที่สองสามปีก่อนเนี่ยนะก็ก็มีเรื่องมีราวกันใช่ไหมโค้ชเชก็มีเรื่องเรื่องของการ
<chuckles> อ๋อที่เป็นดราม่าอืม
เป็นดราม่าว่าไปลงโทษนักกีฬารุนแรงอะไรเงี้ยก็คือแบบเตะเขาหรือทำร้ายร่างกายเขาอะไรเงี้ยซึ่งนักกีฬาก็บอกว่าไม่ติดใจเพราะมันเป็นวิธีการฝึกของนักกีฬาอยู่แล้วใช่ไหมคือนักกีฬาเขาก็มีวิธีวิธีดูแลกันของเขาซึ่งผมไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดนะ
ใช่ค่ะใช่ อืม อืม
อ่ามันมีระเบียบวินัยมันมีการ discipline น่ะในภาษาอังกฤษเขาเรียก
อืมอืมอืม
discipline น่ะการทำรงวินัยการอะไรของเขาอยู่แล้วเหมือนทหารอย่างเงี้ยที่มันก็จะต้องอยู่ด้วยกันเยอะแล้วมันต้องมีกฎระเบียบมันต้องมีตารางการฝึกซ้อมที่มันชัดเจนแล้วก็เป็นเป็นระเบียบวินัยมากๆไม่งั้นมันไม่มีทางที่จะทำให้คนเนี่ยมันฝึกฝนตัวเองขึ้นมาเป็นนักกีฬาได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันคนก็ยังด่าโค้ชเทอยู่เลยสมัยนั้นนะผมจำได้เกือบครึ่งค่อนประเทศก็โอ้
ค่ะ ใช่ใช่
anti โค้ชเทกันน่าดูเลยว่าโค้ชเทอย่างนั้นโค้ชเทอย่างนี้แล้วแบบทำรุนแรงเกินไปไม่เหมาะสมที่จะเป็นโค้ชอะไรเงี้ย
อืม กลับเกาหลีไปเอออะไรอย่างเงี้ย
เอออะไรอย่างเงี้ยถึงขั้นนั้นเลยแต่ผมคิดว่าวันนี้มันจะต้องมีกระแสอย่างหนึ่งคือผมว่ามันมันมันน่าจะไปผมทำนายตรงนี้เลยนะว่ามันต้องมีกระแสว่าอยากให้โค้ชเชเป็นนายกคุณเชื่อผมไหม
ขนาดนั้นเลยเหรออ๋อแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ This is Thailand
ใช่ผมผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งเนี่ยนะในในเร็วๆเนี้ยจะต้องมีกระแสแบบอยากให้โค้ชเชเป็นนายกและและยิ่งมีกระแสแบบอยากเปลี่ยนนายกอยู่ตอนนี้ด้วยนะแบบนายกไม่ไม่ดีนายกอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเงี้ยจะต้องอยากให้คนใหม่มาเป็นนายกและหาคนคนใหม่ไม่ได้แล้ว
<chuckles> ยกพระราชทานนะเปล่า
ก็โค้ชเชไงก็ให้สสนี่ไงตามรัฐธรรมนูญเลยนะเนี่ย
นะพระราชทานมาเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ให้สสเสนอชื่อไงเป็นนายกคนนอกก็ได้อ่าสสกับสวรวมกัน
<chuckles> อ๋อ อ๋อ
อ่าสองสองในสามใช่ไหม
อ๋อไม่ต้องพระราชทานใช่ไหมเป็นนอกมา
ไม่ต้องไม่จำเป็นอ้าวใช่ไหม
อืม อืม
ก็เสนอชื่อเลยเอาโค้ชเทนี่แหละเป็นนายก
เสนอชื่อเลย
เอ้ยได้นะเชื่อไหมผมว่ามันต้องมีเพราะว่า
เออขวัญใจชาวไทย
พอกระแสชาตินิยมมันมันพีคขึ้นสุดแล้วเนี่ย แล้วแล้วมันมันมันไปผูกอยู่กับตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยนะ
อืม
มันมันมีโอกาสที่จะสวิงทำให้คนคนนั้นเนี่ยเป็น
ใช่ใช่
เป็นแบบ all time favorite ก็คือเป็นเป็น เอ็ม วี พี ของใช่
Idolize
idolize เลยคือและและยิ่งสิ่งแบบนี้มันเกิดขึ้นในสังคมไทยบ่อยมากเลย
อ่า
นะครับ
อืม
ซึ่งครั้งนี้อาจจะเป็นกรณีของ โอลิมปิกใช่ไหมทำให้โค้ชโค้ชเชเป็นฮีโร่ทำให้น้องเทนนิสเป็นฮีโร่แต่ไอ้คราวที่มีเด็กไปติดถ้ำอยู่สิบสามคนที่เชียงรายผู้ว่าราชการจังหวัดก็เป็นนะ
เรื่องกัน ใช่ ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ
ถูก
อ่า
อืม
มีหลายครั้งเลยที่ที่ที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วก็ ฟุตบอลก็เหมือนกันถ้าถ้าพูดเรื่องกีฬามีฟุตบอลทีมไทยครั้งหนึ่งเคยไปแข่ง
ตัวบุคคลก็ได้รับการเชิดชูอืม
เอ่อ ใช่ ก็จะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นซึ่งซึ่งกีฬาเนี่ยผมเห็นว่ามันสะท้อนได้หลายอย่างนะผมเห็นตั้งแต่แรกที่เราพูดความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ย
อืม
ว่าแค่ลำดับการเรียกชื่อและการเรียกชื่อผิดหรือตั้งใจหรือไม่ตั้งใจไม่รู้เนี่ยมันก็ทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนทางการเมืองได้ได้มากแล้วในนามของความไม่เป็นการเมืองนะในนามของกีฬาในนามของ
โห ใช่ค่ะ ถูกต้อง
สปอร์ตใน เพราะฉะนั้นมันก็เกิดเรื่อง
ซอฟต์พาวเวอร์
แล้ว
อืม
เรื่องการเมืองในประเทศก็เช่นเดียวกันซึ่งทุกประเทศก็ต้องมีถูกไหมอ่าไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยประเทศรัสเซียอ่าประเทศจีนประเทศญี่ปุ่นประเทศอังกฤษประเทศสหรัฐอเมริกาทุกประเทศเนี่ยพอมีนักกีฬาเขาไปแข่งแล้วชนะมาเนี่ยคนคนนั้นก็จะต้องออกสื่อเป็นฮีโร่แบบเนี้ยแต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจนะว่าสังคมอื่นเขาเขาถึงขั้น idolize คนในวงการกีฬาขนาดนั้นเหมือนเหมือนเหมือนเราหรือเปล่า
อืม เป็นฮีโร่ อืม ไม่แต่พอพูดถึงเรื่องชาตินิยมแล้วอยากจะเสริมอันนี้หน่อยที่ว่าแบบที่ว่าตอนต้นบอกว่าโอลิมปิกมันสร้างสมานฉันท์ความเป็นมิตรแค่ไอ้เรื่องชาตินิยมเนี่ยเราก็เห็นว่าการที่ขึ้นไปเหยียบโพเดียมอันดับที่หนึ่งอันดับที่สองอันดับที่สามการชูธงหรือแม้แต่การเปิดเพลงชาติตอนที่รับเหรียญรางวัลน่ะแค่นี้มันก็เป็นความรู้สึกของชาตินิยมกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไม่อยากจะใช้คำนี้ตรงแต่ว่าภาพที่มันสะท้อนออกมาคือเห็นได้ว่าคนเราอ่ะมันไม่ได้แค่รู้สึกดีใจที่ว่าประเทศเราอ่ะเฮ้ยเราทำได้อะไรเงี้ยแต่ในขณะเดียวกันเราก็มีความรู้สึกภูมิใจและดีใจที่ว่าชาติเราอ่ะมีชัยชนะเหนือกว่าชาติอื่นในโลกนี้ ก็คือเหมือนแบบสถานะทางอำนาจของเราอยู่เหนือกว่าเขาการที่เพลงชาติของเราเปิด การที่เราได้ยืนอยู่แท่นที่หนึ่งหรือการที่เราได้เหรียญทองมากกว่าคนอื่นเนี่ยมันเป็นชาตินิยมในระดับที่ว่าเราอยู่เหนือกว่าคนอื่น แน่นอนมันมีแพ้มีชนะแล้วมันก็มีความรู้สึกขันมันใน term negative มันก็มีมันก็เลยปฏิเสธไม่ได้หรอกเรื่องความนิยมทั้งในประเทศที่ว่าสร้าง idolize สังคมนิยมฮีโร่อย่างที่ไอซ์บอกหรือว่าแม้แต่ในระดับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ว่าฉันเหนือกว่าคุณนะฉันมีสถานภาพอำนาจที่มากกว่าคุณหรืออะไรประมาณนี้
ใช่ฮะกีฬานี่มันบอกอะไรเราได้หลายอย่างคือคือคุณจะบอกว่าเล่นกีฬาเป็นการกิจกรรมออกกำลังกายอะไรเงี้ยแต่ถ้าเอาเข้าจริงๆถ้าคุณเล่นมันเป็นอาชีพแล้วเนี่ยมันก็หนีไม่พ้นที่กีฬานั้นก็จะเป็น
อืม
หนึ่งในเครื่องมือของ ของชาติและอุดมการณ์ทางชาตินิยมที่จะใช้ให้คุณเป็นเครื่องมือในการไป achieve หรือไปไขว่คว้าใช่ไหมสิ่งที่ สิ่งที่ทำให้ชื่อของชาติเราไปปรากฏอยู่ในเวทีโลกอย่างเช่นที่หนึ่ง การรับเหรียญทองที่ว่าเพลงชาติเปิดธงชาติ
ที่หนึ่ง
แบบคลี่ออกมาอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ นะก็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 นั่นคือ
ชูสะบัด
ใช่ก็เป็นประเด็นที่สำคัญและอย่างที่พอ <laughs> อย่างที่ผมเสนอไปเนี่ยว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ดูกีฬาหรือไม่ดูกีฬาก็ตามเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเห็นชาติคุณชนะขึ้นมาแล้วคุณดีใจอย่างไม่มีเหตุผลเนี่ยนะคุณ คุณเป็นคนหนึ่งที่ชาตินิยมมากๆแล้วแหละ ผมไม่ได้ไม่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 ได้ใช้คำว่าคลั่งชาติหรือว่าชังชาติหรือว่าอะไรนะแต่ผมคิดว่า คือตรงเนี้ยมันมันเป็นเป็น เป็น
ความเป็นชาติ
ใช่มันมันเป็นกฎเกณฑ์ที่ที่ที่บอกได้อย่างเช่นพวกบอลยูโรพวกอะไรอย่างเงี้ยถูกป่ะอย่างเราเป็นคนไทยอย่างเงี้ยคนไทยก็คนดูบอลเยอะมากนะแฟนบอลชาวไทยเนี่ยดูพวกบอล
ในตัวคุณ อืม อืมอืมใช่
บอลลีกอังกฤษ อะไรพวกนี้อันนั้นก็ยังไม่เป็นชาติใช่ไหมเพราะว่าบอลอังกฤษพวกนี้มันซื้อ
อืม ใช่ใช่ใช่ พรีเมียร์ลีก
มันมันซื้อตัว นักฟุตบอลจากชาติอื่นมาเล่นให้ใช่ไหมก็คือเป็นเรื่องของสโมสรเรื่องของอะไรกันไปซึ่งอันนี้มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องของชาติแต่มันก็เป็นเรื่องของเมืองในอังกฤษนะ
อืม ใช่ใช่
ถูกไหม อ่าเลสเตอร์อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลแมนเชสเอ่อแมนเชสเตอร์
แมนเชสเตอร์ แมนเชสเตอร์นี่มีสองทีมที่มันดังๆถูกไหมแต่จริงๆแล้วมันมีหลายมันมีเยอะกว่านั้นลอนดอนเนี่ยมีหลายทีมมากเลยแล้วแต่แล้วแต่ละทีมในลอนดอนนี่ก็เกลียดขี้หน้ากันทุกทีมเลยอย่างเงี้ยนะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันมันเป็นเรื่องของ
อะไรอย่างเงี้ย อืม อ่าใช่ใช่ใช่
identity เรื่องของอัตลักษณ์อีกแบบหนึ่งแต่ว่าไอ้เรื่องของกีฬาระดับชาติเนี่ย
<chuckles> ใช่
นะสมมติเราเชียร์บอลอย่างบอลยูโรคราวที่แล้วเนี่ยคนเชียร์อังกฤษเนี่ยก็ก็เชียร์ไปแต่ก็ไม่ได้เชียร์ถึงขั้นแบบขนาดนั้นอะถูกไหมถึงแม้เป็นแฟนบอลอังกฤษก็ช่างอะแต่ว่า
อืม
ถ้าเป็นชาติเราเนี่ยมัน มันมันคนละอย่างกันเพราะฉะนั้น
ใช่
มัน นะคือคือชอบกีฬาธรรมดากับชอบกีฬาเพราะเป็นชาตินิยมเนี่ยมันก็
มันเหมือนนี่ไงถ้าเรื่องฟุตบอลก็ต้อง World Cup ถูกไหม
อ่าใช่ถ้าเป็นบอลโลกอย่างเงี้ยมันก็
อืมใช่ใช่
แต่แต่ประเทศไทยอาจจะอาจจะยังไม่ได้สัมผัสกับความรู้สึกนั้นนะเพราะว่าทีมไทยเราไม่ได้ติด
อืม ไม่เข้ารอบ <chuckles>
หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องเป็นเจ้าภาพจัดบอลโลกให้ได้นะครับหรือเป็นเจ้าภาพจัดโอลิมปิกให้ได้อันนี้
อ่า โอ้
อันนี้เราเราเราก็จะได้สิทธิ์ในการเข้าไปแข่งโดยที่ไม่ต้องไป qualify อะไรมากมายถูกไหมเพราะว่าเราสามารถที่จะเป็นประเทศที่ได้จัดอะไรแล้วเนี่ย
ใช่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 
นะก็
อืม
ก็น่าสนใจนะน่าสนใจมากๆเลยกับกับกับเรื่องของ เอ่อกีฬานะโดยเฉพาะกระแสในช่วงนี้ก็คือ
กีฬาการเมือง
คือโอลิมปิก
อืม ก็ดีก็ดีก็เป็นอะไรที่น่าติดตามดีก็ระหว่างที่เชียร์กีฬาไปด้วยเราก็วิเคราะห์ดูอะไรอย่างนี้ไปด้วยมันมีมันความจริงอ่ะมันมีอะไรหลายอย่างที่น่าพูดอีกเยอะไม่ว่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์หรือว่าแบบในตัวเรื่องของความแปลกใหม่ในตัวโอลิมปิกอย่างเรื่อง แอล จี บี ที Refugee Team อะไรอย่างเงี้ยมันมันมีอีกเยอะที่น่าติดตามในโอลิมปิกก็ ลองดูไปว่าโอลิมปิกสองพันยี่สิบนี้จะเป็นยังไงต่อนะคะญี่ปุ่นก็ถือว่าทำได้ดีพอตัว
ใช่ ก็เป็น ดูดูดูเป็นเสียงสะท้อนเป็นภาพสะท้อนของการเมืองระดับโลกอะผมคิดว่า อย่างอย่างที่พูดไปเสนอไปครั้งแรกในเรื่องของ
ใช่ใช่
ญี่ปุ่นไต้หวัน อะไรพวกนี้อันนี้อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งตัวอย่างที่สำคัญแล้วก็เนี่ยที่พูดมาก่อนจะจบเมื่อกี้ refugee team อะไรเงี้ยหรือทีมที่มันไม่ได้ represent ทั้งทั้งประเทศเนี่ยถ้าเราเข้าไปดูว่าเหตุผลจริงๆมันคืออะไรอ่ะเราก็จะเห็นว่า
อืม
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมันมีการต่อสู้กันของอัตลักษณ์ของชาติเนี่ยอยู่เยอะเลยทีเดียวใช่ไหมฮะ
อืม
ว่าทำไมทำไมถึงจะต้องไม่ได้ใช้ชื่อทีมเป็นชื่อของประเทศอ่าแต่มีการซอยย่อยเป็นอีกหลายๆทีมอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้ว
ใช่ใช่
อ่าถ้าไปดูถ้าเป็นเรียนรัฐศาสตร์หน่อยก็อาจจะไปดู concept ว่าจริงๆแล้ว ไอ้เมืองเมืองนั้นเนี่ยอย่างเช่นไทเปหรือไต้หวันเนี่ยจริงๆแล้วเขาเขามีสถานะเป็นประเทศมี
อือหือ
เอกราชมีอำนาจอธิปไตยนะฮะเป็นเป็นของตัวเองจริงๆหรือเปล่าเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่มีเนี่ยนะฮะแล้วมันเพราะสาเหตุอะไรอ่ะ มันถึง มันถึงต้องแยกทีมกันด้วยถูกป่ะสมมุติว่าเราเป็นประเทศเดียวกันอ่ะอย่างสมมุติเราเป็นจีนเหมือนกันอย่างเงี้ยแล้วทำไมเราถึงต้องแยกแยกประเทศด้วยล่ะ
อืม อืม ต้องมีสองทีม
ว่าเป็น เออว่ามีสองทีมอย่างเงี้ยมันมีเหตุผลอะไรเนี่ยอันนี้ก็เป็นการศึกษาการเมืองแบบง่ายๆโดยไม่ต้องไปเปิดตำราที่ไหนเลยนะเปิดแค่วิกิพีเดียก็ดูได้แล้วนะจริงๆในความเป็นชาตินิยมใน
อืม ใช่
ในเรื่องของกีฬาเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากๆเลยนะแล้วเป็นเรื่องที่น่าศึกษาแล้วก็ แล้วก็แล้วก็ผมคิดว่า
อืม
น่าสำรวจตัวเองด้วยนะว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ้ยการที่บางคนเป็นโอ้โห
ใช
เป็น่เสรีนิยมเป็น อ่าใช่ไหม เป็น liberal เป็นอะไรทั้งหลายบอกเอ้ย
อืมบอกว่าตัวเองไม่เอาชาติอะไรอย่างเงี้ยอืม
เราไม่ เออเออแล้วแล้วเวลาดูกีฬาเอ่อคุณคุณ reaction ของคุณปฏิกิริยาของคุณเป็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะก็ฝากให้
อืม <chuckles>
คิด
ไม่ไม่ไอซ์อยากจะอีกนิดนึง
ครับ
เออ ก็เนี่ยคืออยากจะเพิ่มว่าแบบชาตินิยมมันก็มีหลายระดับคือถ้าเกิดบอกว่าเรื่องปฏิกิริยากับเอ่อการแข่งขันที่มีชาติเป็น represent เนี่ยมันใหญ่ไปง่ายๆอ่ะถ้าเกิดแค่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเอ่อไอประเด็นเล็กๆอย่างเช่นแบบการพิมพ์ห้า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 ในอินเทอร์เน็ตแล้วรู้สึกว่าอ๋อเนี่ยแหละมันคือไทยว่ะมันโคตรไทยเลยหรือแบบเรื่องอาหารที่เรากินแล้วแบบโอ้ยมันก็ต้องรสเผ็ดมันก็ต้องใส่พริกอย่างงู้นอย่างนี้ที่เราเห็นในสื่อทั่วไป mainstream เนี่ยถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยเนี่ยแหละมันไทยมันคือมันคือฉันบ้านเกิดฉันเป็นอย่างเงี้ยแค่นี้คุณก็มีความเป็นชาตินิยมในระดับหนึ่งแล้วเพราะงั้นอ่ะที่จะบอกก็คือว่า ชาตินิยมมันมีหลายระดับมัน ไม่จะต้องจำเป็นจะต้อง extreme ขนาดนั้นหรอกแต่ทุกคนที่อยู่กันในสังคมเนี่ยเป็นสัตว์สังคมเนี่ยมันมีความชาตินิยมในระดับหนึ่งอยู่แล้ว
อืมอืมอันนี้ก็คุยกันได้อีกยาวเดี๋ยวอันนี้ต้องต้องเปิดอีกเทปหนึ่งละ
เนาะ
นะฮะ
อื
<laughs> เปิดอีกรอบหนึ่งคุยเรื่องพวกนี้น่าสนใจจริงเรื่องอาหารเรื่องลิ้นเนี่ยนะไปอยู่เมืองนอกก็บางคนก็โหยหาอาหารไทยอย่างเงี้ยแสดงว่าคุณนี่เป็น
ม อืม
conservative สุดๆเลยคุณอนุรักษ์นิยมมากๆเลยใช่ไหมเออคุณโหยหาอาหารไทย
ใช่ ไม่ก็อยากกินข้าวอ่ะผิดหรอ
ก็ไม่ได้ผิดไงแต่ผมบอกว่าคุณเป็น
เออ <laughs>
conservative แบบอนุรักษ์นิยมคุณไม่ใช่ liberal นะไม่เสรีนิยมไม่ใช่แบบนะหัวก้าวหน้า progressive อะไรเท่าไหร่ใช่ไหม
กินแซนด์วิชทุกวันก็เลี่ยนนะคะ
ไอ้เราใครไปกินแซนด์วิชเขากินถั่วกัน
เออไม่เหมือนเธอหรอกกินแซนด์วิชทุกวันก็เลี่ยนอ่ะ
โอเคนะครับขอบพระคุณมากที่ติดตามรับฟังนะครับสัปดาห์นี้
เออ <chuckles> นั่นแหละค่ะ
สถานการณ์ก็อัปเดตวันต่อวันนะเดี๋ยวนี้ก็ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าต่อไปนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะ
อืม
เราก็ต้องจับตาสถานการณ์ต่อไปแล้วแล้วถึงจะเอามาคุยกันได้ในแต่ละอาทิตย์นะครับก็
ที่ <chuckles>
ฝากไว้ละกันนะครับก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสำหรับวันนี้แค่นี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ